สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป้งในช่อง PangStyle เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมเลยจะมารีวิวกระเป๋าให้ดูกันอีกแล้วค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากแล้วก็ popular มากรุ่นหนึ่งเลยจาก Louis Vuitton นะคะ เดี๋ยวแป้งจะมารีวิวให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยเนาะ นี่เลยค่ะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Nano Speedy นั่นเองแป้งว่าหลายๆคนก็น่าจะพอรู้จักรุ่นนี้เนาะว่าความ popular ของเขาเนี่ยมันขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวแป้งจะให้ดูใกล้ๆชัดๆ ค่ะ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่น crossbody เนาะ แล้วก็ตัวสายเขาเนี่ยจะถอดออกจากตัวกระเป๋าไม่ได้ ถ้าใครเคยมีกระเป๋าหรือว่าใครที่มีกระเป๋าตัว Speedy อยู่อ่ะ ก็จะรู้เนาะว่ามันจะลักษณะคล้ายๆกัน แต่ตัวเนี้ยมันคือฉบับย่อ ฉบับแบบนาโนอ่ะ ที่มันไม่ใช่มินิมันคือนาโน ความยาวสายนี้มันก็จะพอดีแบบสำหรับตัว crossbody เลยเนาะ มันจะไม่สั้นไม่ยาวเกินไปกำลังดีค่ะ ตัวด้านในกระเป๋านะคะ จะเป็นลักษณะนี้ คือแป้งว่าถ้าใครมีตัวที่จัดระเบียบกระเป๋าอะหรือว่าที่รองกับกระเป๋าอะเนาะก็ลองได้นะ เพราะว่าเวลาเราใส่ของถ้ามันหนักแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ว่าไม่มีปัญหาค่ะ โทรศัพท์ใส่ได้เออไอไอโฟน ไอโฟนรุ่นใหม่ใส่ได้ค่ะ แป้งลองแล้วเมื่อคืน <laughs> ข้างในเนี่ยก็จะไม่มีตัว pocket ที่ใส่การ์ดข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็น Made in France ค่ะ คือมันน่ารักมากอะเอาสิเธอ เดี๋ยวแป้งจะสะพายให้ดูนะ อ่ะ เป็นไง มันพอดีเลยอะค่ะ พอดี พอดีกับสะโพก <laughs> ไม่ยาว ไม่สั้นจนเกินไป ไม่เต๋อ ความสูงแป้งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตร เพราะฉะนั้นมันก็พอดีนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่สูงกว่านี้แป้งว่าก็ไม่เต๋อนะคะ แต่ว่าตัวสายมันจะถอดออกไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหิ้วทั้งสายมัน หรือว่าถ้าใครอยากจะหิ้วอย่างนี้ก็ได้ มันก็เก๋ๆอ่ะอ่ะ ตัวซิปก็จะเป็นตัวซิปรูป แอล วี นะคะ สีทอง ตัวหูหิ้ว เป็นเป็นแบบแข็งๆนะคะ จะไม่จะไม่นิ่ม รวมๆแล้วคือน่ารักมาก ต้องมีไว้ในครอบครองนะคะทุกคน แล้วก็ตัวหมุดตรงนี้เขาก็จะเป็นรูป แอล วี เหมือนกันเล็กๆ น่ารัก น่ารักจริงๆค่ะใบนี้ เอาจริงๆนะ คือคลิปเนี้ย รีวิวเยอะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าเห็นกันอยู่แล้วว่ามันน่ารักอะแล้วก็แป้งว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความรู้พอสมควรว่าใบนี้มันลักษณะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเกิดไปซื้อมาแล้วอะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ถ้าไงแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย